จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ต้องจับตามองในเรื่องของปัญหาการทุจริตเรียกรับสินบนหน้าด่านชั่งน้ำหนัก เนื่องจากจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเมืองแห่งผลผลิตทางการเกษตรหลายชนิด อีกทั้งยังมีด่านชั่งน้ำหนักเคลื่อนที่หลายแห่ง เพราะเป็นจังหวัดที่สามารถเชื่อมโยงไปสู่พื้นที่ของภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคกลาง รวมถึงเป็นเส้นทางเชื่อมโยงสู่ประตูอาเซียนด้วย จึงจำเป็นที่จะต้องมีการกวดขันตรวจสอบเรื่องของการทุจริตเรียกรับสินบนหน้าด่านชั่งน้ำหนักอย่างเข้มข้น
ค่ะในส่วนของการตรวจสอบด่านชั่งน้ำหนักก็เป็น มาตรการหนึ่งของสำนักงานปปช.นะคะที่ทางคณะกรรมการปปช.ได้นำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีที่มาของการเข้าไปทำงานในส่วนของกับร่วมกับทางด่านชั่งน้ำหนักก็มาจากเรื่องส่วยสติกเกอร์นะคะก็คือรถบรรทุกน้ำหนักเกินแล้วก็มีเรื่องประเด็นส่วยสติกเกอร์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็เลยนำเสนอมาตรการนี้ต่อคณะรัฐมนตรีให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องนำไป เคร่งครัดในการ ทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เพื่อไม่ให้เกิดการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ที่ผ่านมานางสาวนุจรินทร์อินประถมผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร่วมกับชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดเพชรบูรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันลงพื้นที่และติดตามการเฝ้าระวังการตรวจด่านชั่งน้ำหนักเคลื่อนที่ของแขวงทางหลวงชนบทเนื่องจากจะมีรถบรรทุกอ้อยวิ่งผ่านหมู่บ้านถนนสายรองการตรวจสังเกตการเพื่อป้องกันการหลบเลี่ยงด่านชั่งน้ำหนักรวมถึงเพื่อป้องกันการรับสินบนณบริเวณพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์สถานีตรวจสอบน้ำหนักเพชรบูรณ์ขาออกถนนหมายเลข 12 แยกอาเซียนน้ำดุกตำบลหนองไข่อำเภอหล่มสัก ด่านตรวจชั่งน้ำหนักยานพาหนะเคลื่อนที่บ้านห้วยทรายอำเภอศรีเทพบ้านคลองดู่หมู่ที่ 11 ตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพและบ้านหนองสวงตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์มาอย่างต่อเนื่องเป็นการเฝ้าระวังเพื่อลดพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการทุจริต
ค่ะในส่วนของ ด่านชั่งน้ำหนักเนี่ย มันมีทั้งรถบรรทุกน้ำหนักเกินรถที่ จดประกอบไม่ถูกต้องหลายอย่างนะคะซึ่งในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์เรามีด่านชั่งน้ำหนักที่เป็นด่านถาวรอยู่2ด่าน นะคะที่วิเชียรบุรีแล้วก็หล่มสักเป็นด่านขาออกและขาเข้านะคะ ส่วนนอกจากนี้เนี่ยที่วิเชียรบุรียังมีด่านเคลื่อนที่ด้วย
ทั้งนี้จากการลงพื้นที่ที่ผ่านมาพบประเด็นรถกระบะและรถบรรทุกดัดแปลงโดยไม่ได้ขออนุญาตหรือดัดแปลงแบบผิดกฎหมายเช่นรถกระบะเสริมคอกหรือแหนบรถบรรทุกติดแตรลมแต่งไฟสปอตไลท์ซึ่งการดัดแปลงรถบางประเภทอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุหรือสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนได้โดยผู้ขับขี่ที่กระทำผิดกฎหมายได้เสียค่าปรับตามกฎหมายกำหนดและเจ้าพนักงานได้แจ้งให้แก้ไขให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
ค่ะก็ในส่วนประเด็นเรื่องเกี่ยวกับลดน้ำหนักเกินเราได้รับแจ้งจากชาวบ้านด้วยนะคะแล้วก็เราก็ดำเนินการร่วมกันกับทางขนส่งว่าได้มีการจับกุมไหมมีการปรับไหมแล้วก็ทางสถานีตำรวจเราก็ดำเนินการเวลาชาวบ้านแจ้งมาเราก็ดำเนินการติดตามว่ามีการยึดรถหรือไม่ตรงนี้เราก็ทำร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นในกรณีประเด็นนี้นะคะก็ถ้ามีประชาชนในพื้นที่นะคะเห็นหรือว่าพบว่า หรือเป็นความเข้าใจว่ารถที่บรรทุกเนี่ยน้ำหนักเกินผิดมีการ ดำเนินการขนส่งที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายทำให้ถนนพังเสียหายนะคะก็สามารถแจ้งได้ที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะจะทำเป็นหนังสือมาหรือว่าจะโทรศัพท์มาก็ได้ค่ะเบอร์โทรศัพท์ 056725515 ค่ะมาร่วมกันสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตค่ะ
จากการดำเนินการอย่างเข้มงวดและต่อเนื่องทำให้ลดการกระทำความผิดต่อกฎหมาย การขัดกันของผลประโยชน์ ขยายผลการป้องกันการทุจริตเชิงรุกผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนและทุกภาคส่วนทำให้การป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับรถบรรทุกน้ำหนักเกิน การป้องกันการเรียกรับสินบนหน้าด่านชั่งน้ำหนัก มีประสิทธิภาพและเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์และช่วยให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปโดยปลอดการทุจริต